ปี สองพันยี่สิบหก นับเป็นปีที่วงการยานยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกคึกคักมากขึ้นอย่างไม่หยุด และหนึ่งในรุ่นที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางก็คือรถยนต์ไฟฟ้าแฮชแบ็กขนาดกระทัดรัดรุ่นใหม่จากค่าย BYD ที่มีชื่อว่า Dolphin รถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ คนเมืองและผู้ที่ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีสะอาดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยยังคงคอนเซปต์ความคุ้มค่าและความทันสมัยที่ BYD สร้างชื่อเสียงมาโดยตลอดการมาของ Dolphin รุ่นใหม่นี้ถือว่าเป็นการยกระดับมาตรฐานของรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ไม่เพียงแต่ขับสนุกและมีดีไซน์ที่โดดเด่นเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ทำให้การเดินทางทุกวันเต็มไปด้วยประสบการณ์ใหม่ที่น่าประทับใจ ดีไซน์ภายนอกของ Dolphin ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับโฉมให้ล้ำสมัยมากขึ้นภายใต้แนวคิด Ocean Aesthetic ที่เน้นความโค้งมนและเส้นสายที่ลื่นไหลคล้ายกับคลื่นทะเล กระจังหน้าแบบปิดทึบถูกออกแบบให้เรียบง่ายและเพิ่มความลู่ลมไปในตัว โคมไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่เพรียวบางพร้อม signature light ที่เป็นเอกลักษณ์ ช่วยเพิ่มบุคลิกความทันสมัยและทำให้รถดูโดดเด่นตั้งแต่แรกเห็น กันชนหน้ามีช่องรับลมแบบแอโรไดนามิกช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของอากาศ ส่วนด้านท้ายของตัวรถมาพร้อมกับไฟท้ายแบบ LED ที่เชื่อมต่อเป็นเส้นยาวเต็มความกว้าง เพิ่มความสปอร์ตและทำให้ตัวรถดูกว้างขึ้น ล้ออัลลอยมีหลายขนาดตั้งแต่ สิบหกถึงสิบแปด นิ้วให้เลือกโดยออกแบบให้ลดแรงต้านลมและช่วยประหยัดพลังงาน ขณะเดียวกันก็เพิ่มความหรูหราและความสปอร์ตให้กับภาพลักษณ์โดยรวม ภายในห้องโดยสารของ Dolphin ปี สองพันยี่สิบหก ก็ถูกออกแบบให้แตกต่างและพรีเมียมเกินกว่าที่คาดคิดจากรถใน segment นี้ แผงแดชบอร์ดเน้นเส้นสายแนวนอนที่ทำให้ห้องโดยสารดูกว้างขึ้น ตรงกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัส infotainment ขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วที่สามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto อีกทั้งยังทำงานบนระบบปฏิบัติการ D-Link ที่พัฒนาโดย BYD เองทำให้ใช้งานได้ลื่นไหลและอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ผ่านระบบ โอ ที เอ ได้ตลอดเวลาเบื้องหลังพวงมาลัยมีหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบที่สามารถปรับแต่งข้อมูลการแสดงผลได้หลากหลายตามความต้องการของผู้ขับ เช่นแสดงแผนที่นำทางสถานะการชาร์จ หรือระบบช่วยเหลือต่างๆ วัสดุที่ใช้ในห้องโดยสารส่วนใหญ่เป็นวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งผ้ารีไซเคิลและวัสดุสังเคราะห์ที่ให้สัมผัสพรีเมียม นอกจากนี้พื้นห้องโดยสารที่เรียบสนิทเนื่องจากแพลตฟอร์ม e-Platform สามจุดศูนย์ ทำให้มีพื้นที่ภายในกว้างขวางขึ้นสำหรับผู้โดยสารทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เมื่อพูดถึงสมรรถนะ Dolphin รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมทางเลือกที่หลากหลายเพื่อรองรับผู้ใช้หลายกลุ่ม รุ่นเริ่มต้นใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลัง เก้าสิบห้า แรงม้าเหมาะกับการใช้งานในเมืองที่คล่องตัว ประหยัดพลังงานและขับขี่ง่ายส่วนรุ่นที่สูงขึ้นมาจะใช้มอเตอร์กำลัง สองร้อยสี่ แรงม้าทำให้อัตราเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายในประมาณ เจ็ด วินาทีถือว่าเร็วมากเมื่อเทียบกับรถแฮชแบ็กไฟฟ้าในระดับเดียวกัน Dolphin ใช้แบตเตอรี่ Blade Battery อันเลื่องชื่อของ BYD ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยและทนทาน โดยมีให้เลือกตั้งแต่ขนาด สี่สิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงที่วิ่งได้ประมาณ สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ไปจนถึงแบตเตอรี่ขนาด หกสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงที่วิ่งได้ไกลเกือบ ห้าร้อย กิโลเมตรตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นอกจากนี้ยังรองรับการชาร์จเร็ว ดี ซี Fast Charging ที่สามารถชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ในด้านความปลอดภัย Dolphin ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ราคาเข้าถึงง่าย แต่ยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยเชิงป้องกันที่ครบถ้วน ระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะหรือ เอ ดี เอ เอส มีให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อออกนอกเลน ระบบตรวจจับจุดอับสายตา และระบบเตือนการจราจรด้านหลังรุ่นสูงสุดยังมีฟังก์ชันช่วยจอดอัตโนมัติ กล้องมุมมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยขับในสภาพการจราจรติดขัด ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจทั้งในเมืองและทางไกล โครงสร้างตัวถังผลิตจากเหล็กกำลังสูง ช่วยดูดซับแรงกระแทกเมื่อเกิดการชน ขณะที่ Blade Battery ก็ผ่านการทดสอบอย่างเข้มงวดทั้งด้านการทนต่อการเจาะไฟและการชน จึงทำให้ผู้ใช้มั่นใจในความปลอดภัยได้อย่างเต็มที่ ความรู้สึกในการขับขี่ของ Dolphin ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นรถมีจุดศูนย์ถ่วงต่ำเพราะติดตั้งแบตเตอรี่ไว้ใต้พื้น จึงให้การทรงตัวที่มั่นคงแม้เข้าโค้งด้วยความเร็ว พวงมาลัยแม่นยำช่วยให้การขับขี่ในเมืองที่ถนนแคบเป็นเรื่องง่าย ช่วงล่างถูกปรับจูนให้เหมาะสมระหว่างความนุ่มนวลและความสปอร์ต ทำให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารรู้สึกสบายในการเดินทางระยะไกล อีกทั้งยังมีระบบเบรกแบบชาร์จพลังงานกลับหรือ Regenerative Braking ที่สามารถเลือกปรับได้หลายโหมด ตั้งแต่โหมดเบาๆที่ให้ความรู้สึกเหมือนรถน้ำมันทั่วไป จนถึงโหมดที่หน่วงแรงเหมาะกับการขับแบบ One Pedal Driving ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานและยืดระยะทางวิ่งได้มากขึ้น ด้านเทคโนโลยี Dolphin มาพร้อมการเชื่อมต่ออัจฉริยะที่ล้ำหน้า ระบบ Infotainment ไม่เพียงแต่รองรับความบันเทิงและการนำทาง แต่ยังสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์สมาร์ทโฮม ควบคุมด้วยเสียงที่สั่งงานได้อย่างชาญฉลาด และอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ผ่าน โอ ที เอ ตลอดเวลาฟังก์ชัน Vehicle to Load หรือ วี สอง แอล ก็มีให้ใช้งานทำให้ Dolphin สามารถจ่ายไฟให้อุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกได้ เช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆคอมพิวเตอร์ หรือแม้กระทั่งรถยนต์ไฟฟ้าคันอื่น ซึ่งตอบโจทย์การใช้งานในแคมปิ้งหรือสถานการณ์ฉุกเฉิน สิ่งที่ทำให้ BYD Dolphin ปี สองพันยี่สิบหก น่าสนใจยิ่งขึ้น คือความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาด รถถูกวางราคาให้เข้าถึงได้ง่ายกว่ารถไฟฟ้าหลายรุ่นในกลุ่มเดียวกัน แต่กลับให้เทคโนโลยีและสมรรถนะที่สูงกว่า อีกทั้ง BYD ยังมีแผนการทำตลาดทั่วโลกตั้งแต่เอเชีย ยุโรปไปจนถึงออสเตรเลียและอเมริกาใต้ ทำให้ Dolphin กลายเป็นรถไฟฟ้ารุ่นที่ผู้คนทั่วโลกจับตามอง เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะที่ช่วยลดมลพิษ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การใช้ชีวิตแบบยั่งยืนในยุคใหม่ เมื่อมองโดยรวม Dolphin สองพันยี่สิบหก เป็นมากกว่ารถไฟฟ้าแฮชแบ็กธรรมดา มันคือการผสมผสานระหว่างการออกแบบที่ทันสมัย สมรรถนะที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ความปลอดภัยระดับสูงและเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ช่วยให้การเดินทางสะดวกสบายและมั่นใจยิ่งขึ้น ทุกองค์ประกอบของรถรุ่นนี้ถูกสร้างมาเพื่อผู้ใช้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่มองหารถยนต์ที่ทั้งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและคุ้มค่ากับการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยการจราจร การเดินทางไกลบนทางด่วน หรือแม้แต่การใช้งานในวิถีชีวิตประจำวัน Dolphin ก็พร้อมที่จะตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้ใช้ และนี่คือเหตุผลว่าทำไม BYD Dolphin ปี สองพันยี่สิบหก จึงถูกยกให้เป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้